6 เทคนิคการทานข้าวขาหมูยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ ข้อที่ 1 เลยก็คือดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร 30 นาทีนะคะ อย่างน้อย 480 ซีซีนะคะ และข้อที่ 2 ก็คือเวลาสั่งนะคะ ให้เราสั่งแบบเฉพาะเนื้อเนื้อนะคะ ไม่เอาหนังนะคะ แล้วก็เพราะว่าเวลาทานนะคะ เราจะไม่ทานขาบหรือข้าวคู่กับพวกของมันๆนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเราจะบอกเขาว่าไม่ราดน้ำนะคะ น้ำพะโล้เราไม่ราดนะคะ และข้อที่ 4 ก็คือควรจะมีการเพิ่มผักนะคะ ขอผักเพิ่มหรือเตรียมไปเองก็ได้นะคะ คุณนางชอบที่จะเตรียมอย่างน้อยแตงกวาไปด้วยนะคะ ให้กินผักไปด้วยนะคะ และข้อที่ 5 ก็คือเวลาทานนะคะเขาจะให้ข้าวมาเยอะมากเวลาเราสั่งเขานะคะ เราก็ควรลดปริมาณข้าวลงครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ทานหมดนะคะ แล้วข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายก็คือน้ำจิ้มที่เขาให้มานะคะ ไม่ราดนะคะ ขอแยกใส่ถ้วยเล็กๆพอนะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ คุณก็จะสามารถ happy enjoy กับเมนูที่แสนอร่อยนี้ได้นะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจสาระดีๆนะคะ ติดตามเพจครูนางสอนลีนทั้งทาง YouTube Facebook TikTok IG ได้นะคะ พร้อมกับถ้าหากใครนะคะ ต้องการที่จะให้ครูนางเคลมในเรื่องลดความอ้วนนะคะ สามารถติดต่อมาที่ไลน์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ